เรียนคุณครูที่เคารพพวกเรากลุ่มที่ 4 วันนี้จะมานำเสนอหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การจัดการผลผลิตทางการเกษตร
วิวัฒนาการทางด้านการเกษตร การทำเกษตรในอดีตเน้นใช้พื้นที่และแรงงานสำหรับการผลิตจำนวนมาก โดยพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลัก ส่วนปัจจุบันต้องอาศัยความรู้ เทคโนโลยีและวัฒนกรรม ขออภัยค่ะ นวัตกรรมต่างๆ ระบบเกษตรแบบดั้งเดิม ระบบเกษตรธรรมชาติ ทำการเกษตรที่รบกวนธรรมชาติน้อยที่สุด ไม่ใช้สารเคมี ระบบที่ 2 เกษตรอินทรีย์ การผลิตที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ส่งเสริมการเจริญเติบโตแบบสังเคราะห์ แบบที่ 3 เกษตรทฤษฎีใหม่ การบริหารจัดการที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด เกษตรผสมผสาน การปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์หลายชนิดในที่เดียวกัน ระบบที่ 5 วนเกษตร การทำเกษตรในพื้นที่ป่า เน้นให้มีไม้ยืนต้นและเหมาะสมกับพื้นที่ ระบบการผลิตด้วยเกษตรสมัยใหม่เชิงอุตสาหกรรม ระบบการเกษตรสมัยใหม่ต้องอาศัยภายนอกจำนวนมาก ต้องนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในกระบวนการผลิต ทำให้เกิดเกษตรอัจฉริยะ ช่วยแก้ปัญหาการผลิตให้แก่เกษตรกร มีการพัฒนาหุ่นยนต์และเครื่องทุ่นแรง ใช้ในการทำงานที่เสี่ยงอันตราย หรือติดตามข้อมูล เพื่อใช้ในการวางแผนการเพาะปลูก
เกษตรอินทรีย์ การทำการเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมีและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เน้นความปลอดภัย สุขภาพ และความยั่งยืน หลักการเกษตรอินทรีย์ FOAM สุขภาพ Health อาหารและสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย นิเวศวิทยา Ecology ทำตามระบบธรรมชาติ ความเป็นธรรม Fairness เป็นธรรมต่อผู้ผลิต ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม เอาใจใส่ Care ใช้ทรัพยากรอย่างระมัดระวังเพื่ออนาคต ขั้นตอนการทำเกษตรอินทรีย์ 1. เลือกพื้นที่ที่ไม่ปนเปื้อนสารเคมี ดิน น้ำ และอากาศดี 2. การวางแผน เลือกพืชที่เหมาะสม หมุนเวียนพืชปลูก 3. การเลือกพันธุ์พืช ใช้พันธุ์พืชที่ดี ทนโรค เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม 4. การปรับปรุงดิน ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยพืชสด และการคลุมดิน
การปลูกพืชไร้ดิน หรือการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน เป็นวิทยาการทางการเกษตรเพื่อแก้ปัญหาในการเพาะปลูก พืชจะสามารถเจริญเติบโตได้โดยไม่ได้รับสารอาหารหรือจากสารละลายที่เตรียมไว้ ระบบการปลูกพืชไร้ดินมี 3 ระบบ 1. การปลูกให้รากลอยอยู่กลางอากาศ การปลูกที่มีการหมุนเวียนสารละลายธาตุอาหาร รากของพืชจะแขวนห้อยอยู่กลางอากาศภายในกล่องหรือห้องมืด จะเติมสารธาตุอาหารเป็นระยะๆตามเวลาที่กำหนด 2. การปลูกในวัสดุปลูก การปลูกที่คล้ายกับการปลูกพืชบนดิน แต่ใช้วัสดุปลูกอื่นแทนดินเพื่อให้รากพยุงลำต้น ปริมาณของวัสดุปลูกจะน้อยกว่าดิน คือรากที่มีพื้นที่ในการหาน้ำและอาหารไม่เกิน 5 ลิตรต่อวัน การจัดการเกี่ยวกับน้ำและธาตุอาหารจึงต้องดูแลเป็นพิเศษ 3. การปลูกในสารละลายธาตุอาหารพืช ใช้ได้ดีในพื้นที่ที่มีแสงแดดจัด วิธีการหลักคือการนำรากพืชจุ่มลงไปในสารละลายโดยตรง รากพืชไม่มีการเกาะยึดกับวัสดุใดๆ แต่ยังสามารถเคลื่อนไหวไปมาได้ ดังนั้นจึงมักใช้ในการยึดเหนี่ยวในส่วนของลำต้นไว้แทนการรองรับรากของต้นพืชเพื่อทรงตัว ขั้นตอนการปลูกพืชในสารละลายธาตุอาหารนะคะ 1. เตรียมพื้นที่สำหรับเพาะปลูก โดยใช้พื้นที่ว่างในบริเวณที่ได้รับแสงแดดอย่างทั่วถึง 2. ทำการเพาะเมล็ดพันธุ์ตามที่ต้องการ โดยใส่เมล็ดพันธุ์ตรงกลางของภาชนะปลูก 3. รดน้ำ 3-5 วันติดต่อกันหลังจากเมล็ดงอกแล้ว ให้รดสารละลายธาตุอาหารเจือจางแทนการรดน้ำ 4. เตรียมลานปลูกติดตั้งระบบสารละลายธาตุอาหาร A และ B โดยผสมน้ำอัตราส่วน 100 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร เมื่อต้นกล้ามีอายุ 2 สัปดาห์จึงนำไปวางในลานปลูก 5. ดูสารละลายธาตุอาหารให้อยู่ในระดับเหมาะสม ควบคุมค่า EC 6. ควบคุมค่า pH ให้อยู่ระหว่าง 5.2 ถึง 6.8 7. เปลี่ยนสารละลายเป็นระยะทุก 2-3 สัปดาห์ โดยคงเหลือสารละลายเก่า 8. ก่อนการเก็บเกี่ยวประมาณ 3-7 วัน ควรทำการถ่ายน้ำหรือสารละลายออกจากท่อ และเปลี่ยนเป็นใช้น้ำเปล่าแทน 9. เก็บผลผลิตในวันที่มีแสงแดดช่วงบ่าย แสงแดดจะช่วยลดไนเตรตลง ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญเพื่อการบริโภค
การผลิตพืชในโรงเรือน การผลิตพืชในโรงเรือนนั้นมีหัวใจสำคัญคือการรักษาความสะอาดภายในโรงเรือน เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อโรค เนื่องจากโรงเรือนมีลักษณะปิด ซึ่งเป็นแหล่งสะสมของโรคได้ง่าย ในช่วงระหว่างวันอุณหภูมิอากาศในโรงเรือนค่อนข้างสูง ทำให้อุณหภูมิภายนอกสูง ขออภัยค่ะ อุณหภูมิสูงกว่าภายนอก ควรเลือกรูปทรงของโรงเรือนให้เหมาะกับการใช้งาน โดยโรงเรือนมีรูปแบบต่างๆ เช่น เรือนกระจก แสงส่องผ่านได้ดี ทนทานต่อแสง UV มีน้ำหนักไม่มาก ไม่ทนต่อแรงกระแทก มีอุณหภูมิสูงเนื่องจากแสงผ่านได้ เหมาะกับสภาพเขตหนาว โรงเรือนโพลีคาร์บอเนต มีลักษณะแข็งและโค้งงอได้ แสงผ่านได้ ราคาสูง จึงไม่นิยมใช้สำหรับโรงเรือนผลิตพืช นิยมใช้เป็นวัสดุโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ โรงเรือนแบบปิดแบบ EVAP ใช้ระบบการระเหยน้ำ โดยใช้น้ำหล่อผ่านแผงรังผึ้ง และใช้พัดลมเป่าและดูดไอน้ำ ส่งไอเย็นทั่วทั้งโรงเรือนทำให้พืชเจริญเติบโตดีและมีคุณภาพ แต่มีข้อเสียคือมีต้นทุนการผลิตและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาสูง เหมาะกับการผลิตพืชที่มีมูลค่าสูง
การเก็บเกี่ยวผลผลิตพืช การเก็บเกี่ยวเป็นขั้นตอนสำคัญที่จำเป็นต้องบริหารจัดการให้ดี เพื่อช่วยรักษาคุณภาพของผลผลิตและบรรจุภัณฑ์ หลักการเก็บเกี่ยวผลผลิตพืช การปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมจะช่วยให้ผลผลิตมีคุณภาพ เก็บได้นานและจำหน่ายได้ในราคาดี ชนิดและอายุของพืช การเก็บเกี่ยวต้องคำนึงถึงชนิดและอายุการเจริญเติบโตของพืชนั้นๆ รูปร่าง สีสัน ขนาดของพืช สังเกตจากลักษณะภายนอก เช่น สี กลิ่น และขนาดของพืช สภาพดินฟ้าอากาศ ควรเก็บในวันที่อากาศแจ่มใสเพื่อป้องกันผลผลิตไม่ได้คุณภาพ เครื่องมือเก็บเกี่ยว ควรใช้อุปกรณ์ที่สะอาดและเหมาะสมกับการเก็บเกี่ยวพืชนั้นๆ หลักการปฏิบัติหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตพืช การรักษาคุณภาพของพืช เพื่อให้ได้ตามมาตรฐานของผู้บริโภค การแปรรูปช่วยเพิ่มมูลค่าของผลผลิตและลดการเน่าเสีย การตลาดและจำหน่าย สร้างผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพ บรรจุภัณฑ์ที่ดีเพื่อช่วยสร้างความจูงใจให้ผู้บริโภค ระยะเวลาที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวผลผลิตพืช เก็บเกี่ยวขณะยังอ่อน นำมาใช้ขณะยังไม่โตเต็มที่ เช่น ผลผลิตประเภทผัก เก็บเกี่ยวเมื่อแก่เต็มที่ ใช้ประโยชน์ขณะโตได้ระยะหนึ่งแต่ยังไม่เต็มที่ เก็บเกี่ยวเมื่อสุก นำมาใช้ในระยะสุดท้ายของการเจริญเติบโต มีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างหรือสีสัน ขออภัยค่ะ ลืมอ่านอันแรก ระยะเวลาที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวผลผลิตพืช เก็บเกี่ยวขณะยังอ่อนนำมาใช้ในขณะยังไม่โตเต็มที่ เช่น ผลผลิตประเภทผักเก็บเกี่ยวเมื่อแก่เต็มที่ ใช้ประโยชน์ขณะโตได้ในระยะหนึ่งแต่ยังไม่เต็มที่ เก็บเกี่ยวเมื่อสุกนำมาใช้ในระยะสุดท้ายของการเจริญเติบโต มีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างหรือสีสัน ขั้นตอนการปฏิบัติหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตพืช 1. การคัดเลือก 2. การตัดแต่ง 3. การทำความสะอาด 4. การขัด การตัดขนาด 5. การบ่ม 6. การเคลือบผิว 7. การบรรจุภัณฑ์ 8. การขนส่งสู่ตลาด
การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร 1. การทำแห้ง เป็นการลดความชื้นของอาหารให้อยู่ในระดับที่จุลินทรีย์ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ 2. การทำเค็ม เป็นการใช้เกลือเป็นสารกันเสียในการเก็บรักษาอาหาร 3. การหมักดอง เป็นการใช้ความเข้มข้นของเกลือ น้ำส้ม น้ำตาล ควบคุมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ 4. การเชื่อม เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำตาลในอาหารให้สูงขึ้น โดยให้ความร้อนทำให้อาหารสุก และน้ำตาลซึมเข้าอาหาร 5. การแช่อิ่ม เป็นการใช้น้ำตาลเพิ่มเข้าไปในเนื้ออาหาร จนกระทั่งอาหารอิ่มด้วยขอโทษค่ะ อิ่มตัวด้วยน้ำตาล
6. การฉาบ เป็นการทำอาหารให้สุกก่อน จากนั้นจึงนำมาคลุกเคล้ากับน้ำเชื่อมที่อิ่มตัว 7. การกวน เป็นการนำผักผลไม้ ธัญพืชมาผสมกับน้ำตาล และใช้ความร้อนเคี่ยวกวน 8. การใช้น้ำตาล นิยมใช้กับผลไม้รสเปรี้ยว น้ำตาลจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ 9. การแช่แข็ง เป็นการใช้อุณหภูมิต่ำเพื่อป้องกันไม่ให้อาหารเน่าเสีย 10. การใช้สารปรุงแต่ง เป็นการใช้สารปรุงแต่ง เช่น สารกันบูด สีผสมอาหาร เพื่อช่วยยับยั้งปฏิกิริยาเคมี 11. การรมควัน ทำให้อาหารมีกลิ่นหอมและมีรสชาติใหม่ วิธีที่นิยมคือสุมไฟแล้วแขวนอาหารเหนือกองไฟ
พวกเรากลุ่ม 4 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ